เรียนไปยังกลุ่มต่างๆนะครับ งานของผมนั้นเป็นงาน เชิญชวนประชาชนใช้ บัตรประชาชนทำการปฏิวัติประเทศไทย โดยไม่ต้องใช้รถถังฮะ เพราะทหารใช้รถถังไม่ได้แล้ว นะ ทหารประกาศ ตัวประกาศตนแล้วนะครับ ว่าทหารจะอยู่ข้างประชาชนที่มีเสียงข้างมาก ดังนั้นผมจึงเชิญชวนประชาชน ใช้บัตรประชาชน มาทำการปฏิวัติประเทศไทยแล้วกองทัพไทยจะมาหนุนประชาชน จึงทำให้การปฏิวัติสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีโดยไม่มีใครเสียชีวิต นะ จะเป็นการปฏิวัติ แบบ ชาญฉลาด โดยใช้ศิลปะ นะ เอาศิลปะ มากระตุ้นให้ท่านใช้อำนาจอธิปไตย อย่างเป็นศิลปะ เพราะทุกคนมีอำนาจอธิปไตยสามดุลอยู่ที่บัตรประชาชน เรียบร้อยแล้ว มีครบถ้วน แต่ท่านใช้กันไม่เป็น นะ เมื่อใช้ไม่เป็น ก็จะมีผู้ที่ใช้เป็นมาอธิบายมาบอก ผมจึงต้อง ทำคลิปขึ้นมาเพื่ออธิบายบอกไปยังประชาชนที่มีบัตรประชาชน ให้ทำการปฏิวัติประเทศไทย ด้วยบัตรประชาชน เพราะทหารทำไม่ได้ แล้วประเทศไทยจำเป็นที่ต้องปฏิวัติใหม่แล้ว เพราะกลไกรัฐ มันยังอยู่เหมือนเดิม ถึงแม้จะจัดเลือกตั้งไป เลือกคนไป เลือกพรรคการเมืองไป แต่ก็ไปอยู่ในกลไกรัฐเก่าเหมือนเดิม อยู่ในโครงสร้างรัฐเหมือนเดิม ทำให้อยู่ในวงจรอุบาท การเมืองเหมือนเดิม ระบบอุปถัมภ์อุบาทก็ยังอยู่ต่อไป วัฒนธรรมการเมืองก็เหมือนเดิมต่อไป เพราะกลไกรัฐไม่เปลี่ยนรัฐธรรมนูญไม่เปลี่ยน เพราะเราไปยึดถือรัฐธรรมนูญเป็นหลัก การเลือกตั้งก็ เป็นไปตามรัฐธรรมนูญกำหนด กลไกรัฐที่เป็นอยู่ก็เป็นเพราะรัฐธรรมนูญกำหนด จึงเป็นการ เลือกตั้งไปแล้วเสียประโยชน์เสียเปล่าดังนั้นผม คนแรงงาน จึง มาเปิดตัว นะ เป็นลัทธิใหม่ มาทำหน้าที่แทนรัฐธรรมนูญนั่นเอง ซึ่งลัทธิรัฐธรรมนูญนั้นเราใช้มากันเป็นเวลายาวนานถึงเก้าสิบปี ก็แล้วแต่ว่ารัฐธรรมนูญไหนจะ ออกฤทธิ์ออกเดชมากน้อยแค่ไหน จำกัดมากน้อยแค่ไหน นะ แต่ประชาชนไม่ได้ประโยชน์จากรัฐธรรมนูญ ที่มัน สมควรที่จะได้แต่มันไม่ได้ นะเพราะรัฐธรรมนูญมันเขียนกันผิดเพี้ยน คนเขียนรัฐธรรมนูญเขียนไม่เป็น แล้วเราก็ไปยึดถือลัทธิรัฐธรรมนูญเป็นหลักเอารัฐธรรมนูญมานำอันนี้ผิดนะครับ รัฐธรรมนูญเขาทำทีหลังรัฐธรรมนูญที่ถูกต้องคือเขาทำทีหลังเขาไม่นึกถึงเลย การสร้างประเทศเนี่ยไม่นึกถึงเลย ที่นี้ประเทศไทยยังอยู่ในช่วงขบวนการ สร้างประเทศให้เป็นชาติประชาธิปไตยยังไม่สำเร็จยังค้างอยู่ แล้วมันค้างมานานถึงเก้าสิบปีมันค้างอยู่นะครับไม่ใช่มันสำเร็จนะครับ เรายังไม่ได้เป็นประเทศประชาธิปไตยเลย มันยังค้างอยู่มาเก้าสิบปี ไอ้อาการค้างเนี่ยมันทำให้เรา ต้องอยู่ภายใต้เผด็จการมายาวนานถึงเก้าสิบปี ไปโดยอัตโนมัติ และการที่อยู่ภายใต้ ไอ้เผด็จการนี่แหละมันทำให้ประชาชนเสียโอกาสขาดโอกาส ประชาชนจึง ไม่มีที่พึ่ง ท่านไม่มีที่พึ่งหรอกครับพึ่งรัฐพึ่งกองทัพไทยท่านก็พึ่งไม่ได้ นะพึ่งตำรวจก็พึ่งไม่ได้ พึ่งข้าราชการก็พึ่งไม่ได้ ไม่เป็นที่พึ่งอ่ะ นะ แต่เป็นที่ อาศัยพอประทังไปอย่างเงี้ย อ่าแล้วผมจะไม่เท้าความมากท่านคงเข้าใจและรู้แล้วว่าเราอยู่ในประเทศไทยที่ มันควรดีกว่านี้ มันไม่ใช่แบบนี้ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นที่จะต้องยกเลิกทิ้งประเทศไทยตัวปลอมไม่สานต่อดังนั้นการเลือกตั้งประชาชนจึงต้อง ไม่เอาบัตรประชาชนไปเลือกพรรคการเมืองเลือกอีกต่อไปแล้วไม่จำเป็น ทุกคนใช้บัตรประชาชนเลือก ลัทธิ ไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญ ถ้าท่านไปเลือกตั้งก็คือยังอยู่ก็คือยังเลือกลัทธิรัฐธรรมนูญอยู่ เพราะการเลือกตั้งมันอยู่ภายใต้ลัทธิรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญกำหนดให้เลือกตั้ง ไอ้การที่เลือกที่แท้จริงท่านต้องเลือกลัทธิฮะไม่ใช่มาเลือกพรรคการเมืองต้องเลือกลัทธิ เราไม่เอาลัทธิรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ทุกวันเนี้ย เราจะไปใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ซึ่งเป็นลัทธิที่มีระบบระบอบการปกครองใหม่ที่ประชาชนเป็นรัฐบาลไปเลย ไม่ต้องไปเลือกตั้งเราเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตด้วยแล้วเป็นก็เป็นตลอดชีวิตไม่ต้องมาเลือกกันทุกๆสี่ปี พูดง่ายๆลัทธิลัทลัทธิ ครอบครัวไทยมหาอำนาจดีกว่าลัทธิรัฐธรรมนูญถึงสิบเท่าดังนั้นที่นี่จึงต้องมาประกาศแจ้ง ทีนี้ลัทธิรัฐธรรมนูญน่ะ เป็นลัทธิที่ทำขึ้นมา เออลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นลัทธิที่ทำขึ้นมาโดย คนแรงงาน คนแรงงานจึงมาประกาศตัวประกาศตน นะฮะ ว่าเป็นผู้นำ ก้าวหน้าสูงสุดโดยใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญแทนโดยใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจแทนลัทธิรัฐธรรมนูญ นะ จึงจะประชาชนจึงได้ประโยชน์ สูงสุด มากกว่าลัทธิรัฐธรรมนูญถึงสิบเท่า นะเพราะนั้นก็ทำให้ได้ประโยชน์มากกว่าพรรคการเมืองถึงสิบเท่าดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมา ฟังพรรคการเมืองนโยบายพรรคการเมือง ไปแห่แหนพรรคการเมืองอีกเพราะท่านจะได้ประโยชน์สิบเท่า ด้วยการใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะประโยชน์ที่ท่านได้ได้มากกว่าทีนี้ประโยชน์ที่ประชาชนได้มากกว่ามันก็ทำให้ กลุ่มต่างๆที่เคยได้ประโยชน์เสียประโยชน์เพราะนั้นก็จะแจ้งให้กลุ่มต่างๆที่เสียประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมือง นะ ไม่ว่าจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่เคยได้ประโยชน์ใน รัฐธรรมนูญอย่างเงี้ย ก็จะต้องแจ้งให้ทราบว่าถึงเวลาที่ โลกมันเปลี่ยน นะ ยุคสมัยมันเปลี่ยนประชาชนเปลี่ยนแล้วประชาชนเปลี่ยนใจไงมาปกครองเองเลยเป็นตัวรัฐบาลปกครองประเทศเอง เนี่ยประชาชนเปลี่ยนใจไม่ใช้สสไม่เลือกตั้ง นะไม่ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญละ ใช้ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจที่ประชาชนปกครองประเทศเองเป็นตัวรัฐบาลเองไปตลอดกาลตลอดชีวิตมีระบบระบอบการปกครองใหม่มาให้ ดังนั้น ผลกระทบที่จะเกิดกับ กลุ่มต่างๆที่มีผลประโยชน์ได้ผลประโยชน์ จากรัฐธรรมนูญนะ ก็แจ้งให้ทราบตรงนี้ว่า โลกมันเปลี่ยนท่านก็ต้องทำใจเปลี่ยน ประชาชนเขาตื่นรู้แล้วเขาเขาฉลาดแล้วเขาไม่โง่แล้ว นะเขาไม่เขาไม่โง่ไปเลือกตัวแทนนะเขาเลือกตัวเองอ่ะ เขาเลือกเลือกตัวเองปกครองประเทศเองเลย ประชาชนฉลาดแล้ว มีระบบระบอบมาให้สนับสนุนการปกครองด้วยประชาชนเอง และคิดค้นโดยคนแรงงานเนี่ย เพราะนั้นคนแรงงานก็มาแจ้งประกาศตรงนี้ให้ผู้ที่เคยได้ประโยชน์จาก ลัทธิรัฐธรรมนูญนั้น ก็แจ้งให้ทราบว่าหมดเวลาหมดยุคหมดสมัยถึงเวลาประชาชนปกครองตนเองแล้ว นะ เพราะนั้นประชาชนก็ต้องแจ้งให้ทราบแล้วมันเป็นการปฏิวัติโดยใช้บัตรประชาชน ซึ่งประชาชนทุกคนต้องใช้บัตรประชาชนนั้นเลือก ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจด้วยการส่งใบแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้งเพราะมันเป็นเจตจำนงของเจ้าของอำนาจธิปไตยสั่งกำหนดมาเลย มันเป็นข้อกำหนดเลย เพราะเจ้าของอำนาจธิปไตยมีอำนาจดิฮะ ก็อำนาจนั้นสั่งไปที่ใบแสดงเจตจำนงใบแสดงเจตจำนงจะบอกว่าไอ้สิบปฏิวัติเนี่ยมีอะไรท่านก็ไปเข้าไปดูรายละเอียดสิบปฏิวัตินั้น ประเทศไทยก็จะ เปลี่ยนโฉมใหม่พลิกโฉมใหม่เลยซึ่งดีกว่าพรรคการเมืองถึงสิบเท่า ดีกว่ารัฐธรรมนูญถึงสิบเท่า นี่คือสิ่งที่ ต้องเตือนต้องบอกกันก่อนนะเพราะว่าประชาชน ไม่เลือกแล้วไม่เอาแล้วตัวแทนเอาตัวจริงแล้วเอาประชาชนปกครองตัวเองเลย มันดีกว่าสิบเท่าอ่ะทำไมประชาชนจะไม่เอาประชาชนก็ต้องเอา ทีนี้ผู้เสียผลประโยชน์ ก็ต้องรับรู้รับทราบประชาชน เป็นเจ้าของอำนาจธิปไตยนะครับในเมื่อประชาชนเขาจะปกครองเองท่านก็ต้องทำใจยอมรับ ที่มันจะต้องเปลี่ยนและท่านเสียผลประโยชน์ไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพรรคการเมืองทั้งหลายประชาชนไม่เลือกแล้ว ท่านก็ต้องยอมรับว่าประชาชนเป็นผู้เลือกกับผู้กำหนดเองเขาเป็นเจ้าของอำนาจธิปไตย เขาจะปกครองเองแล้ว เขาไม่เอาพรรคการเมืองแล้วนะฮะ ดังนั้นพรรคการเมืองทั้งหลายก็ต้อง เข้าใจทำใจ แล้วโดยเฉพาะยิ่งตัวสสนั่นแหละ ถ้า คิดทันคิดไวคิดเป็นท่านก็มาอยู่ข้างประชาชนแค่นั้นเอง มาอยู่ที่นี่ นะท่านจะได้อำนาจสามดุล ไม่ต้องไปแข่งกับพวกพรรคการเมืองทั้งหลายถึงแข่งไปก็ได้แค่ดุลเดียวไม่เกิดประโยชน์ แก้ปัญหาประเทศไม่ได้ก็เข้าไปอยู่ในวงจรเก่า มันก็เน่าต่อไปอีก เพราะนั้นที่นี่ไม่ต้องการให้ใช้วงจรน้ำเน่าของประเทศไทยอีกต่อไปไม่สืบสานต่อด้วย เราทำการทิ้งเลยทิ้งยุคทิ้งสมัยกันไปเลยให้จบกันไปเลยเหมือนกับรัฐบาลตู่หมดวาระก็ให้หมดไปเลย อ่ะรัฐที่รัฐธรรมนูญก็จบไปเลยไม่ต้องใช้กันต่อไปจบยุคจบสมัยกันเลย เปลี่ยนเป็นลัทธิใหม่ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ที่จะเป็นประเทศไทยตัวจริงและประชาชนเป็นตัวรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตและได้ทุนสำรองคนละสี่ถึงสิบหกล้านบาท แล้วก็ได้มาตรฐานใหม่ที่เป็น The Super Standard ที่ดีกว่า ของพรรคการเมือง ดีกว่านโยบายต่างๆที่พรรคการเมืองจะเสนอถึงสิบเท่าดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปฟังพรรคการเมืองเลย ทีนี้ปัญหาคือคนที่อยู่ในพรรคการเมืองนั่นแหละต้องตื่นตัวเร็วไวด่วน รีบแสดงตัวแสดงตนไม่เอาแล้วไม่อยู่ในพรรคนี้ละ มาที่นี่เลยมาฝั่งประชาชนนี่เลย มาร่วมกับลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจพูดง่ายย้ายพรรคอะ ย้ายจากพรรคการเมืองที่ลงทะเบียนมาสู่พรรคที่ไม่ต้องลงทะเบียนแต่เป็นพรรคโดยธรรมชาติก็เรียกว่าพรรค ครอบครัวไทยมหาอำนาจ เออ ซึ่งเป็นลัทธิหนึ่งลัทธิปกครองแบบหนึ่ง แต่ เหมือนท่านเปลี่ยนพรรคเอาพูดง่ายๆตามภาษาที่ท่านน่ะ มาที่นี่ดีกว่าท่านได้สามดุลเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลมีอำนาจสามดุลเลยสั่ง บริหารประเทศได้เลย ใครที่คิดจะช่วยประเทศชาติช่วยประชาชนเนี่ยไอ้คนที่ช่วยประชาชนน่ะต้องคิดได้เป็นคิดแบบฉลาดนะอย่าไปคิดโง่ๆเข้าไปต่อสู้กับในพรรคการเมืองทั้งหลายโอ้โหมันมันได้แค่ดุลเดียวคุณจึงโง่ไปทำไม คุณมาที่นี่คุณได้สามดุลน่ะ เพราะนั้นต้องคิดให้เป็นสสต้องคิดให้เป็น ไหนๆจะมันนำประชาชนแล้วต้องคิดให้เป็นคิดแบบชาญฉลาด คิดแบบประชาชนได้ประสิทธิภาพสูงอ่ะเพราะนั้นต้องคิดว่าเฮ้ยฉันจะมาเป็นสสทำไมว่ามันก็ได้ได้แค่ดุลเดียว นะ แล้วกว่าจะได้เป็นรัฐบาลจะไปต่อสู้กันอีกต่อรองผลประโยชน์กันอีก ประชาชนไม่ได้ประโยชน์หรอกพรรคการเมืองมันได้ประโยชน์ ต่อรองกันแล้วได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ต้องมาไฟกับฝ่ายค้านอีกโอ้ย มัน มันจะมาทำไมตรงนี้มันได้แค่ดุลเดียวมาสามดุลเลยสิ มาที่นี่ มาอยู่สนับสนุนลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจท่านได้สามดุลเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลได้อำนาจอำนาจสามดุลมันสั่งอะไรได้หมดเลย เร็วไวแก้ปัญหาตรงจุดประชาชนชอบประชาชนต้องการอันนี้แก้ไวทันใจทันที ประชาชนต้องการเนี่ยถ้าท่านอยากช่วยประชาชนที่แท้จริง ต้อง ประกาศตัวเลิกอยู่พรรคนี้ มาอยู่พรรค ครอบครัวไทยมหาอำนาจ เพราะได้สามดุล แค่นี้ก็ถือว่าฉลาดแล้ว ถ้ายังคิดไม่เป็น ก็ อยู่ต่อไปประชาชนก็ไม่เลือก ทีนี้ประชาชน ก็ต้องฉลาดตามไปด้วยเหมือนกันนะที่ผมมาแนะนำก็ต้องฉลาดคิดเป็นเหมือนกันว่าเฮ้ยมันเรื่องอะไรเราไปเลือกโจรที่สุดพวกนี้เลือกเข้าไปก็เป็นโจรที่สุดไปเล่นเกมการเมืองผลผลประโยชน์ต่อรองกันในราคาทำให้ประเทศกลายเป็นสินทรัพย์ต่อรอง อย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปเลือกพวกเขา นะ ก็ เลือกพวกเลือกตัวเราเองดีกว่าเป็นรัฐบาลไปตลอดกาลตลอดชีวิตเลย ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับพวกนั้นไม่ต้องวุ่นวาย เราจะมีมาตรฐานใหม่ The Super Standard Thailand นะ ที่ประชาชนมีทุนสำรองวันละสี่หกล้านบาทมันกลายเป็นคนละเรื่องคนละโลกเลย เพราะนั้นเขาเชิญเข้าเรียนรู้ กฎเกณฑ์ใหม่วิถีชีวิตใหม่ อนาคตใหม่ของท่าน ที่ดีกว่าพรรคการเมืองถึงสิบเท่า ไม่ว่าพรรคการเมืองจะพูดอะไรเสนออะไรก็แล้วแต่นะ เขาเป็นแค่พรรคการเมือง เขามีอำนาจแค่ดุลเดียว ไม่ต้องไปให้เขาลำบากลำบน นะประชาชนก็ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยเขา ท่านเลือกรัฐรัฐที่ครอบครัวทำอำนาจมีอำนาจสามดุลมันแก้ปัญหาได้เบ็ดเสร็จทันทีเร็วไว นะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ หวังว่าประชาชนคง เห็นทางใหม่ว่ามันทางนี้ดีกว่าที่จะไปเลือกพรรคการเมือง พรรคการเมืองเราเลือกมาแล้วมันก็เหมือนเดิมเข้าไปอยู่วงจรเก่า ไปติดกับดักอยู่เหมือนเดิมประชาชนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเสียประโยชน์เปล่าๆพูดง่ายเสียเวลาเปล่าเราทำอะไรมานี่เสียเวลาหมดเสียของหมด เป็นเวลาเก้าสิบปีแล้วนะเสียของมานะเก้าสิบปีแล้วนะครับท่านต้องนึกถึงตัวเลขเก้าสิบปีมันนานแค่ไหน มันนานมากจนเรียกว่าโอ้โหนี่คุณ มันมันมันเรียกว่า ไม่รู้จะเรียกอะไรต้องใช้ว่าบรมโง่ ทนอยู่กับไอ้ระบบผิดเพี้ยนนี่มาทำไมอ่ะ นะ มันต้องฉลาดสักทีฉลาดบ้างเนี่ยคราวนี้มาฉลาดได้แล้ว เออ เลือก กลไกรัฐใหม่อันใหม่ของใหม่ อย่าไปใช้ของเก่าสืบสานต่อเพราะนั้นไม่ต้องไปเลือกตั้ง เลือกไปมันก็ได้แค่ดุลเดียวถึงเลือกแล้วก็ได้ดุลเดียวเลือกมาทำไม ในขณะที่ตรงนี้มีสามดุล เลือกให้คนมาใช้สามดุลบริหารประเทศเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเรียบร้อยแล้วตัวประชาชนเองก็ อีกสองปีก็ปกครองประเทศเองเลย ไปตลอดกาล ท่านต้องเรียนรู้อีกสองปีอ่ะ สองปีที่มีรัฐบาลเฉพาะกาลที่มีอำนาจสามดุลเขาจะทำการเปลี่ยนถ่ายประเทศแก้ไขทุกอย่างให้มัน รื้อของเก่าหมดเลยมันจึงพาออกจากวงจรอุบาทได้ไงเพราะมีอำนาจสามดุล และมีอำนาจสามดุลมันจึงสร้างประเทศเป็นชาติมหาอำนาจได้ไงเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ ต้องใช้รัฐบาลให้ถูกประเภท ท่านใช้รัฐบาลผิดประเภทกันอยู่ประชาชนทั้งหลาย การเลือกตั้งเนี่ยคือการเป็นการทำ โง่โง่ซ้ำๆซากๆต่อไปอีก เพราะนั้นเลิกอยู่ในกระบวนการคนโง่แต่ขยันเลือกตั้ง หรือไม่ก็เป็นคนโง่แต่ขยันร่างรัฐธรรมนูญ มันมีคนโง่อยู่สองประเภท ประเภทระดับสูงก็คือพวกคนโง่แต่ขยันร่างรัฐธรรมนูญ แล้วก็มีพวกเป็นทาสอยู่ระดับล่างก็คือโง่ขยันไปเลือกตั้ง สองอันเนี้ยมันหมุนวนกันอยู่เนี่ย มันอาศัยกันแล้วก็พากันไปโง่ทั้งคู่โง่ทั้งสองสาย ออกจาก ขบวนการคนโง่แต่ขยันได้แล้วชาวไทยทั้งหลาย เลิกไปเลือกตั้ง นะ แล้วก็รีบติดธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง แจ้งให้สสทั้งหลายได้รู้ว่าเฮ้ย คุณจะเลือกตั้งเนี่ย คุณดูนี่ประชาชนเขาจะเอานี่เขาระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงเขาไม่เอาเลือกตั้งแล้ว เพราะนั้นพวกสสก็ต้องแปรพักเปลี่ยนตัวด่วนรีบมาสมัครที่นี่ด่วน เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลประกาศตัวประกาศตนเพื่อจะได้อำนาจสามดุลจึงจะแก้ปัญหาประเทศได้ตรงจุดถ้าอยากช่วยประชาชนแก้ปัญหาประชาชนคุณต้องได้สามดุลคุณจะแก้ปัญหาเร็วไว นะครับถ้าคุณไม่ได้สามดุลคุณจะแก้ปัญหาไม่ได้คุณคุณต้องไป ต่อสู้กับพวกพรรคการเมืองต่างๆ กับกฎเกณฑ์ต่างๆกับการต่อรองผลประโยชน์ต่างๆซึ่ง มันก็คือวงจรเก่าแล้วมันก็เน่าต่อไปอีก เพราะนั้นประชาชนจะไม่สืบสานการเน่า การเมืองของไทยต่อไปอีกแล้ว ประชาชนจะนำหน้าเลยก้าวรับนำหน้าด้วยการ เลือก ลัทธิครอบครัวไทยมาอำนาจแทนเลือกลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเอง ก็ขอแจ้งให้ทราบ ผมในฐานะเป็น เจ้าลัทธิ เป็นชาวบ้านธรรมดา ได้คิดค้นระบบระบอบการปกครองที่ดีที่สุดเป็นมาตรฐานสูงกว่ายุโรปอเมริกาสูงกว่าของของประเทศไทยถึงสิบเท่า จึงมาประกาศ นะเมื่อประกาศแล้วก็ย่อมมีผลกระทบกับกลุ่มต่างๆที่ต้องเสียผลประโยชน์ก็แจ้งให้กลุ่มต่างๆที่เสียผลประโยชน์ได้รับทราบด้วยว่า ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกอะไรก็ได้เมื่อเลือกแล้วท่านต้องน้อมรับเจ้าของอำนาจอธิปไตย ท่านต้องน้อมรับ ยอมรับที่มันเสียผลประโยชน์ เสียยุคเสียสมัยไป นะเพราะนั้นก็แจ้งให้ทราบ นะ ว่า เมื่อทราบแล้วก็ ควรมาส่งเสริมประชาชน นะปรับตัวให้เข้ากับ ระบบระบอบใหม่ พูดง่าย งานของผมคืองานมา disruption ภูมิปัญญาชาวบ้านธรรมดา คิด มาตรฐานที่สูงเป็น the super standard ก็เพราะมันเป็นมาตรฐานที่สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาสูงกว่าประเทศไทยเนี่ยครับ มันจึงมา disruption ทุกอย่างในประเทศไทยดังนั้นทุกหน่วยงานองค์กรต่างๆถูก disruption หมดตั้งแต่กองทัพไทย แม้แม้แต่มีรัฐบาลมาก็ถูก disruption ยกเลิกเหมือนกันนะสมมติประชาชนยังฟังงานผมไม่ไม่ทั่วถึงนะเกิดต้องเลือกตั้งไปแล้วเนี่ย ผมก็ยังเก็บสะสมใบแสดงเจตจำนงอยู่ได้สี่สิบล้านเมื่อไหร่ก็ยกเลิกรัฐบาลเมื่อนั้นนะเพราะนั้นกองทัพไทยก็ถูก disruption รัฐบาลใหม่ที่มาก็ถูก disruption ข้าราชการ ก็ถูก disruption นะข้าราชการก็ถูก disruption เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ปรับปรุงใหม่ นะครับ พรรคการเมืองก็ถูก disruption ม็อบทั้งหลายก็ถูก disruption หมดเลยห้าก๊กต้องปราบ มันก็เหมือนกับ พระเจ้าตากปราบห้าก๊กได้แหละดังนั้นขอเชิญร่วมกู้ชาติกับพระเจ้าตากครับเพื่อสร้างราชธานีใหม่กันให้เป็นชาติมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์กันครับ ผมแอดธรรมะแต่ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ